สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กับช่องดีน่าพาฮาวันนี้เราจะมาเล่นเกม เกมอะไรไม่รู้นะคะ เราไม่รู้จักอะ อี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  เกมอะไรแล้วไม่รู้นะคะ เราไม่รู้จักนะ ขอโทษทีนะ เกมนี้ใครๆก็เคยเล่นนะคะ แต่เราเพิ่งโหลดมาเล่นวันนี้ ตอนนี้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ คืออะไรอะ ไม่มีใครเข้าใจเลยอะอะไรคือตอนนี้ แต่ไม่แต่ไม่ใช่เวลานี้ อะไรอะต้องคนสงสัยมากๆเลยใช่ไหม อู้ เกมอะไรไม่รู้ ใครรู้คอมเมนต์มาได้นะคะ โอ้ยเดี๋ยวปิดพัดลมแป๊บหนึ่งนะ พัดลมมันน่ารำคาญมากเลย ไม่ได้ค่อยยินเสียงใช่ไหมล่ะ อืมได้ยินเสียงอยู่นะ โอ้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  เฮ้ยเหลือสองคนขอให้คนนั้นตายเลยไหมเนี่ยฉันจะได้ อี พี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเกมเยอะกว่าฉันเนี่ยอุปกรณ์ ผมทำอุปกรณ์ ใช่ไหมทุกคน ผมทำอุปกรณ์ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน ค่ะเดี๋ยวฟาร์มตังไปเรื่อยๆนะคะ ฟาร์มตังฟาร์มตัง ฟาร์มตังไปเรื่อยๆนะคะ ฟาร์มตังไปเรื่อยๆเลย ฟาร์มตังไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่รู้สิอะไร ขอเอาตังแป๊บหนึ่ง ไปแต่คุณยิ้มที่ นี่เดี๋ยวเอาซ่อมไว้เล่นๆก่อน นี่ขออนุญาตเปิดพัดลมนะคะ ร้อนมาก อ่ะ ปิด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 ดีกว่า โอเค ก็ พอดีอะครับ คนมันเก่งอะเนาะ แต่ทีมนั้นเก่งกว่านะดูดิ ดูดิ ดูดิ มันดีมากเลยอ่ะ เฮ้ย เราต้องสู้เขา เอวะ เราต้องสู้แค่ไหนคะ ต้องสู้เขา สู้ยังไงสู้ก็ไม่ตายดี ตึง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  กะคนยิ้มทีไรก่อนว่าทุกที อุ้ยเอาอะไรขอตั้งเล่นๆไปก่อนนะคะ มันดีอ่ะ ก็เห็นมัน มีสวยๆทีมนั้นยังมีเลยก็อยากเอา นี่ต่อไปเราจะเอาอันใหญ่ๆนะคะ เพราะมันเริ่มแคบแล้วนะ อุ้ยน้ำแข็งอ่ะ อุ้ยเอฟเฟกต์สวยอ่ะ สวยมากแม่ โอเคซื้อไปโอเค นี่นะคะ นี่นี่นี่ชิมิชิมิเลยเนอะมันสวยจริงเออเมื่อไหร่ทีมนั้นจะตาย ตายยากตายเย็นเหลือเกิน ว้ายกดผิด ว้าว ประตูบ้านนางสวยมากเลย ประตูบ้านเรายังไงเป็นตัวบ้าตัวหนึ่งเลยเออประตูโอ้โห ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนประตูใหม่แล้ว อีบ้า อีบ้า บ้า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 อีบ้าตายตายตายแล้วทุกคนเราตาย ไม่เป็นไร จะได้เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นแค่เอ้ย ใหญ่ๆ บ้านใหญ่ๆเนาะ เกมนอนสู้ผี นี่ทุกคน ชื่อเกมนอนสู้ผีนะคะ มา ข้าเป็นในชีวิตจริงนะ ฉันคงนอนไปนานแล้วแหละ นานแล้วแหละ เพราะว่าฉันนอน นอนนานมากๆเลย เฮ้ย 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 ไม่มีบ้านให้อยู่เลย มันช่างไม่ดีทุกคน ว้าย เข้า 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 เจอแล้ว ตายแล้ว ตื่นเต้น เดี๋ยว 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 โอเค เอาตั้งหลักไว้ก่อนนะคะ ตั้งหลักไว้เลยนะ อือหือ ไม่เอา จะจะเอาอัปเกรดเตียงนอน ช่วยเพื่อนไหม มันช่วยไม่ได้อ่ะ ก็คือปืนเราไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวเอาตังค์เยอะๆก่อนเพื่ออัพเตียงนอนอีกนะคะ เตียงนอนแค่นี้ไม่พอหรอก เฮ้ยเตียงนอนเท่าไหร่วะ อ๋อ ว่าแล้วมันไม่ขึ้นให้เลยอ่ะ อืม ได้ เป็นไงหรอคะทุกคน ประตูเราเทพเลยอ่ะ เราจะชอบเลื่อนหานะ เนี่ย เขาชอบมาอัพเลือดตรงนี้กันนะผีอ่ะ ต่อไปใช้ห้าสิบ ไปใช้ห้าสิบ เฮ้ย ฉันว่าเห็นเห็นไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ เห็นฆาตกรรมอยู่ด้านหน้าแล้ว วันนี้น่ากลัว ตื่นเต้น แป๊บหนึ่งนะคะ เตียงหนึ่งร้อยบาท อือหือ easy easy อะครับ แค่หนึ่งร้อยบาทเอง เดี๋ยวให้ตังค์มันเยอะๆไปก่อนโอเคได้แล้วสิบห้าบาท โอเค ได้ตังค์มาแปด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  แปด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  ได้ตกใจนึกว่ามันซ่อมบ้านไงเกิด นี่เดี๋ยวก็มาเจาะประตูอีกใช่ไหมแน่แน่แน่เนี่ยนางจะเนี่ยดูเลือดเลือดของนางนะ เลือดของนางก็จะเลเวลโอ้โหเลเวลของนางเลเวลสาม เฮ้ยนี่เตียงเรา เฮ้ยประตูหนักกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ที่นอนสองร้อยได้เลยอัปเกรดไปเลย อัพ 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 อัพให้หมดนะคะทุกคน พวกเราชอบอัพของดีๆ ฉันอยากเล่นเกมอ่ะฉันเล่นตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค เล่นเกม เฮ้ยอีจุ๊บ ประตูบ้านนี้อย่าแต่งนะเพราะว่าเขาจะได้อยู่นานๆนะ ฉันอยากช่วยเหลือคนนะ ฉันอยากช่วยเหลือคนนะจ๊ะ เอาสี่ร้อยนี่นะลืมไปเลย เตันตะเดิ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 นเดิน เฮ้ยอัพเตียงดีกว่าเตียงสำคัญกว่านะคะ คุณทุกคนนะคะตอนเราเข้ามาเราต้องต้องให้ตังค์ยี่สิบห้าก่อนนะคะตอนเริ่มเกมก็ให้ตังค์ยี่สิบห้าแล้วก็มามาอัพเตียงนอนแล้วตังตังถึงสิบหกเมื่อไหร่ก็อัพประตูไปเลยนะคะตอนเริ่มต้นนะควรทำอย่างนี้มากที่สุดนะคะเพราะว่าตังตังเราจะได้อัพไปไปให้ถึงสิบหกแล้วก็จะได้ตังค์เยอะกว่านี้นะคะ เฮ้ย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 มาดิมาดิ มาดิไม่ได้กลัว ตันตะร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 ัน อัพก่อนอัพไปนี่ก่อนต้องการอีก นี่เดี๋ยวอัพตรงนี้ก่อน อัพให้หมดนะคะตรงเนี้ย เอาชนะหรือแพ้อะโอ้ยชนะ เออก็คนมันเทพอะครับ อืม แต่ว่าอาจจะกรี๊ดหน่อยนะคะ ตอนตาย ก็คือถ้าพวกเราตายอะก็คือน้องเอวาหัวร้อนนะหัวร้อนนะหัวร้อนเอานะ เอ้ยไม่ใช่เอาหัวไปจุ่มน้ำเลยนะคะข้าหัวร้อนน่ะ วิธีที่ห้ามให้หัวร้อนก็คือ ไม่รู้สิ ฉันไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ประจำ ว้าว เอาเอาเอาบ้านนี้ไงบ้านนี้ที่เราอยากได้ นี่ไง เฮ้ย บ้านนี้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ เฮ้ย บ้านนี้เหรอ บ้านนี้ก็ไม่ใช่ นี่ไงบ้านที่เราอยากได้ใช่ไหมอ๋อ บ้านผู้ต่อสู้เมื่อกี้ นี่นะคะ เราก็จะอัพเตียงให้ถึงนี่ก่อนแล้วสิบหกนะ แป๊บหนึ่งตั้งสูงสิวะผี ผี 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 น่ากลัว ตัวสั่นสลัน นี่เผื่อมัน เผื่อมันอยู่ตรงนี้เราจะได้อยู่รู้อยู่เฉย <laughs> ตังเราสอยห้าให้ถึงห้าสิบนะคะเนี่ยให้ถึงห้าสิบนะ แบบตอนแรกก็ให้ถึงห้าสิบเลย สร้างประตูแป๊บนะคะ สร้างประตู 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 ให้มันแข็งกับประตูบ้านนี้ แบบก็ประตูได้อยู่อะ อัพก่อน อัพตรงนี้ แล้วก็อัพตรงนี้ไม่ได้แล้ว อัพก่อน อัพ อัพให้ถึงแปด นี่ตื่นเต้นอ่ะแก ให้ถึงห้าสิบนะคะ ใครอยากให้ อันนี้ อี พี หนึ่งนะ ใครอยากดู อี พี สอง อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์แล้วคอมเมนต์ว่า เกมนอนสู้ผีหน่อย พิมพ์ว่าเกมนอนสู้ผี นอน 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 นอนสู้ผี นี่ช่วยเพื่อนห้องข้างๆด้วย พวกเราเป็นห้องเพื่อนข้างกันไม่ใช่ข้างบ้านเพราะมันไม่ใช่บ้านเลยอะ ยิง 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 มาดิถึงจะเวลสามมาก็มาดิครับ นอนนอน โอ้ยคิดจะมาแหยมนะ คิดจะมาแหยมกับห้องข้างๆนะ โอ้ย จำไว้นะคะ เราต้องสามัคคีกันนะ สามัคคีกัน มาดิ มาดิ อ้าย อ้า ไม่นะ ตายหมดเลยอ่ะ หัวร้อนหัวร้อนฉันจะหัวร้อนนะฉันจะหัวร้อนดูโฆษณาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มาแล้วนะคะเราดูโฆษณาจนได้มีนะ โอ้ยเกือบตายไปนะกรี๊ดแตกเลยนะคะกรี๊ดแตกเลยนะ เสียงเราเปลี่ยนไป เสียงก็คือกรี๊ดแตกเลยนะคะ อืมมาอัพเตียงอัพเตียงเอ้ยคนนี้เตียงไปสิบหกแล้วว่ะ ไม่ไรอ่ะอิจฉาเธอ หุยเวลสี่แล้วเหรอหืมสับ สับประหลาดเวลสี่พูดผิดนะคะสับประหลาด ว้าวว้าวมาดิมาดิมาดิด้านหลังฉันยังเต็มอยู่นะฉันจะ อัพคนนี้ให้คนแรกเลยนะนี่อัพคนนี้ให้คนแรกโอ๊ยฉันก็มาอ้าย ห้องข้างๆเราไปแล้ว อ๋อได้ได้เจ้าผีอยากทำอย่างนี้ได้ เลย สร้างประตูใหม่นะคะ คงเจาะไม่ได้รวดเร็วหรอกนะ เจ้าตัวเนี้ย มา สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราต้องให้เตียงสองร้อยก่อนหนึ่งมันจะได้ สองร้อยนี่ไงสองร้อยเตียงสองร้อยได้สิบหกบาท นี่นะคะ ใครอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาเลยนะคะ คอมเมนต์มาเลยนะ ลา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  ลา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  คิมคิมมันเจอก็วิกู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  อัพเตียงเลยตังเราจะได้เยอะขึ้น เฮ้ยมันเยอะตรงไหนเนี่ยตังเรายังไม่เป็นหมื่นเลยนะ โอ๊ยทำเสียงทำไมเนี่ยเจ็บคอ <coughs> เจ็บคอ <laughs> โอ๊ยกดผิด กดผิด ทำไม sorry I'm sorry ยอมี่ ไม่ เฮ้ย ออกก่อนออกก่อน ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องดีน่าพาหาด้วยนะคะ ก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเอวาแม่ใหม่คิตตี้ด้วยนะคะ ทั้งสองช่องเลย บ๊ายบาย part ที่หนึ่งนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปดู part ที่สองกันเลย